สวัสดีครับ ผมจะมาสอนเข้าเพจผมนะครับ ให้กดอันนี้นะครับ ให้กดดูวิดีโอผมก่อนนะครับ นี่ครับวิดีโอนี้นะครับ พันปีนะครับ ก็ทุกคนอยาก ก็ให้ทุกคนกดเข้าไปที่มันมีเพจเพจ Facebook นะครับ กดเข้าไปเลยครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ให้กดเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่นะครับเพจเพจของผมนะครับ นี่นะครับ เพจของผมชื่อว่านัทครับ ส่วนข้างล่างเป็น N U T G A V นะครับ สองเจ็ดสี่ ใครจะมาโปรโมทช่องผมก็ได้นะครับ ก็ขอไปแค่นี้นะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะมาลงคลิปอันนี้นะครับ ลงคลิปสอนอันนี้แก้แหลกวันพรุ่งนี้ เดี๋ยววัน เดี๋ยววันพรุ่งนี้เจอกันนะครับ บ๊ายบายครับ ตอนนี้สองทุ่มสามสิบเก้านาทีแล้ว ผมนอนแล้วครับ บ๊ายบาย